ทำซอสสตรอเบอรี่ ชาเขียวมัทฉะสตรอเบอรี่นมสด น่าทานไหมคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะทำซอสสตรอเบอรี่นะคะ ใช้สตรอเบอรี่ไป 36 กรัม ส่วนผสมจะมีน้ำตาลมะพร้าว 11 กรัมนะคะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ เกลือชมพู 1 ช้อนชา น้ำเปล่า 100 กรัมนะคะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำเปล่าลงไปเลย ใส่สตรอเบอรี่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือชมพู เอามาผสมแป้งข้าวโพด ใส่กับน้ำเปล่าไว้ก่อนนะคะ ใช้แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ฟองอากาศ เราก็ช้อนเขาออกไปเลยนะคะ ถ้ามีเยอะ พอสตรอเบอรี่เริ่มได้ที่แล้วเราก็มาใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ ซอสสตรอเบอรี่ สีสันสวยงามไหมคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาให้เย็น จะเอาไปชงน้ำทานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะทำชาเขียวมัทฉะสตรอเบอรี่นมสดนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ผงชาเขียวมัทฉะไป 1 ช้อนชาพูนๆ แล้วก็น้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจะชงแก้ว 16 ออนนะคะ พอซอสสตรอเบอรี่เย็นแล้วเราก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ ใช้ไป 30 ml นะคะ เทซอสสตรอเบอรี่ใส่แก้วเลยค่ะ ตักน้ำแข็งใส่แก้วเลยนะคะ นมสดใช้น้ำตาลอีควาผสมลงไป 10 กรัมนะคะ เทนมสดลงไปในแก้วได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งเพิ่มลงไปนิดนึงนะคะเทชาเขียวมัทฉะที่ผสมกับน้ำร้อนไว้ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชาเขียวมัทฉะสตรอเบอรี่นมสดค่ะ น่าทานไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ